ผมจะมารีวิวไอ้ตัวไฟโซล่าเซลล์นะครับ ผมเพิ่งจะซื้อมาจาก Lazada นะครับ ราคามันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ พอเปิดเข้ามาเสร็จปั๊บ ก็จะเห็นสภาพกล่องเป็นแบบนี้นะครับ กล่องที่ส่งเข้ามาก็อาจจะมีรอยบุบนิดหน่อยนะครับ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเปิดดูก่อน อันนี้คือเปิดให้ดูเห็นๆเลยนะครับ นี่คือสภาพกล่องนะครับ ก็จะมี มีรอยย่นบ้าง ตรงนี้ผมไม่แน่ใจสินค้ามีปัญหาหรือเปล่านะครับ โอเค ก็จะเห็นเป็นกล่องสีเขียวนะครับ Spilly Solar Lamp นะครับ ยี่ห้อเขา เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเปิดดูข้างในมีอะไรบ้าง โอเค นี่ครับรายละเอียดข้างในจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมดูว่าจะมีอะไรบ้าง มีแผ่นอันนี้มาให้ด้วยหนึ่งแผ่นนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ อันนี้เข้าใจว่าจะเป็นแผง แผงรับ แสง แสงอาทิตย์นะครับ ทีนี้ก็จะมาเป็นในส่วนของ อันนี้ก็จะเป็นโคมไฟนะครับ ห่ออยู่ใน bubble นะครับ จะมี bubble แบบแบบนี้ แล้วก็จะมีคู่มือมาให้ ซึ่งก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยอ่านกันหรอก ทีนี้ก็จะเป็นไฟ ไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็จะเป็นโคมไฟแบบนี้ นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะมีที่ปิด มีจุกปิดด้วย ไฟก็ สภาพสินค้าข้างในผมว่าปกตินะ ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ จะเป็นแบบนี้ อ่า เสร็จแล้วเขามีอะไรอีก ที่เหลือในกล่องก็จะเป็นฐาน ตัวนี้จะเป็นฐานนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นชุดติดตั้งก็คือก็จะมีพุกแล้วก็มีสกรูด้วย นะครับ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษ อ่านไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่ใช่อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องครับ คือผมไม่อ่านอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พอมาดูตัวสินค้า ไอ้ตัวเนี้ยแผงโซลาร์เซลล์ตัวเนี้ย ตัวนี้ก็เราก็จะต้องเข้า วิธีการต่อมานะครับ ก็คือเราจะต้องเอาตัวเนี้ยหันหน้าเข้า หันหน้าเข้ากับรับแสง พระอาทิตย์ถูกไหม แสงแสงแดดอะแสงแดดตอนเช้าอะนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยเราต้องหันหน้าใส่เข้าไป แล้วตัวนี้จะมีฐาน ฐานเราจะต้องใส่อย่างเงี้ย ล็อก
ล็อกแบบนี้นะครับ
ทีนี้ไปอีกด้านหนึ่ง เห็นไหมครับ ไปด้านนี้ ไปด้านนี้ เราก็ต้องเอามาใส่กับตัวนี้ เพื่อจะให้ เพื่อจะต่อพลังงานไฟเนี่ย แสงรับเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปที่ตรงนี้ เป็นแบบนี้ ก็กดเข้าไปตรงนี้เลยครับ อ่า ตัวนี้ อีกตัวนึงก็เหมือนกันนะครับ ฐานตัวนี้ ก็จะเป็นตัวรับ ตัวรับฐานตัวนี้ อ่า จะเป็นตัวล็อกอย่างนี้ ซึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะนำไปติดตั้งเสร็จแล้วก็จะทำให้ดู ก็จะเทสให้ดูว่าใช้งานเป็นยังไงครับ